อาจารย์นักดนตรีลงศูนย์
หนูหนูเฮียใหญ่ก็ตาพาสูก็สิตายนี่แหละนี่แดดหรือกระทะทองแดงคะนี่
ขอบตาดำมากค่ะ
หนูหิวเข่าบอหนูเป็นดาราหนูต้องตอบว่า เออ
หิวข้าวไหมพี่
หิวค่ะ
เป็นดารา
หิว หิวสิ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ทุกคนนะครับ เข้าสู่แฟนเพจโบโบ Likit Ruangnong ผู้กำกับนะครับ เช่นเคยครับ มื้อนี้โบกสิพาทุกคนนะครับ ตามไปเบิ่งบรรยากาศเบื้องหลังกองถ่ายนะครับมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ล่าสุดของแม่จินตหรา พูนลาภนะครับชื่อเพลงว่าสถานะหมอลำนะครับผม ซึ่งมื้อนี้โบก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องแอนอรดีพร้อมนะครับนางเอกหมอลำอันดับหนึ่งของภาคอีสานนะครับ แล้วก็น้องพิมนาคำไฮแล้วก็นักแสดงอีกหลาย ๆ ท่านด้วย เพลงสถานะหมอลำนะครับ ซึ่งเพลงนี้นะครับในส่วนสิ่งศิลปินนี่ก็คือเขาเจ้าสิทายมาเองนะครับ เพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮากับศิลปินชอบในส่วนของเนื้อเรื่องทั้งเบิดนะครับ เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าบรรยากาศการถ่ายทำเนื้อเรื่องมิวสิกวิดีโอเพลงสถานะหมอลำสิสนุกสนานซ้ำใด นักแสดงสินารักขนาดใด ตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
เป็นไงบ้าง
แบบกำลังจะเริ่มถ่ายนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายเพราะว่ากำลังเซ็ตของอยู่แต่ว่าอากาศแบบอบอ้าวมากนะครับวันนี้
ไม่ได้นอนไม่มีใครได้นอนค่ะ ก็จะวินวีนกันบ้างอะไรบ้าง ใช่ไหมคะผม
ไม่ไม่วีนครับ ใจดีปกติไม่ไม่ไม่ค่อยวีนอยู่แล้ว
โอ้โห
I'm fine.
Thank you.
And you? Yeah, sit down.
เขากำลังตอบบทกันอยู่ทุกคน
มัน
โอเค
โต้ตอบกันได้ไหมเนาะ
แมนเขาเล่นแบบ feel ของเฮาเลยเฮาอยากใส่คำใดเติมไปก็เติมไปเลย การเป็นนางเอกหมอลำนี่
สวยแล้วจ้า
สีไม่ความสีไม่
การสิเป็นนางเอกหมอลำนี่นะ
เออ
เสียงตรงหวาน
ต้องหวาน
ขี้ตรงเป๊ะ
ที่ตรงเป๊ะ
ฟังเอื่อยเด้อ
ฟังเอื่อยเด้อ
ไม่ดี
จ้ะอาจารย์นักดนตรีลงสู่นน้องกำลังว่าสิโอละนอ
เออใส่ลองมึงดู
ใส่ลองลองเบิ่งดู
อาจารย์นักดนตรีลง
พิมพ์เบปาก เออจะเป็นบงมวนโอ้
น้องกำลังว่าสิโอละนอ
โอ้ยมันเพี้ยน
โอ้ยมันเพี้ยน ลองจังไหนมันเพี้ยนปานนี่ คำว่าศูนย์ต้องลงไทย
ต้องลงต่ำกว่านี้อีก
ต่ำกว่านี้อีกต้องลงต่ำกว่านี้อีก
ห้าสี่สามสอง action โอเค
พี่พิมพ์เริ่มร้อนยังพี่
น้องแอนไปอยู่รถแล้วก็สองคนนี้ไป
เริ่มร้อนแล้วค่ะ
standby อยู่ตรงต้นไม้
เห็นไหมฝ้ายบอกแล้วมันจะร้อน
ไปสองคนนี้อยู่ตรงต้นไม้นะ
ค่ะ
ตอนที่พี่แอนเอิญน่ะฟ้ากันเปล่าเรียน ให้ภูมิขึ้นก่อนระวังมีดด้วยนะภูมิ
คอย support เขาจากนู้น
ว่าไปปาดหลังอันพี่แอนด้วยล่ะ
สวัสดีครับ <laughs> ชื่อพีครับผม
แนะนำ
วันนี้จะพานางเอกดริฟ
อ๋อจะเป็นคู่หลีแต่นี่
รถเข้าป่ายาง
ขนมเยอะนะครับในมือเนี่ย ขนมเป็นเยอะๆนะครับ
เอาไปฝาก
สักถุง
แม่ย่าค่ะ
ต้มกับร้อนไหมครับ
ร้อนมากตอนนี้จะเป็นลมแล้วครับ
ง่วงใช่ไหม
ตอนนี้ไม่ไหวคือแบบสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว อากาศร้อนถ้าเบิ่งแล้วฝนจะตกแต่ว่าวันนี้เราโชคดีนี่แหละแบบซุปตามาเยอะไงก็เลยโชค
อยู่กับพระเอก
อ๋อ
ดีมองต้นไม้ต้นโน้นนะครับห้าสี่สามสอง action มารีบๆนิดนึงเออจมลงพิมพ์จมอุ้ยสี่ไปพร้อมสี่มือเออภูมิแน่มีดพร้อมโมโหโมโหเอออย่างที่เหตุจังสี่เออน้องพิมพ์ส่วนมาเขาเข้าไปตบมันเลยบอโอเคคัดอ่ะดีมาก
เอาเอานี่ออกไปก่อน
หมูลงตำๆเด้อระวังเกี่ยวหัว
เอาไปเลยครับ
ตำอีกพี่ตำอีกเอาล่มล่มนี่คือการทุลักทุเลของนักแสดงแต่ละคนนะคะผมอากาศยังร้อนได้ยินว่าพี่เพิ่งออกแดด
อะไรนะคะ
ได้ยินข่าวว่าเพิ่งออกแดดเองนะคะ
ใช่ค่ะ ยางตายออกแล้วค่ะ ตอนนี้
หาผับกัน
โอ๊ยไม่ไหวแล้วหนูหนู
มีผับแม่มีผับ
เฮียย่อยเขาตา เฮียย่อยเขาตา
แม่มีผับบอ
ไม่มีมันอยู่ในรถหนูเอาทิชชู่ก็ได้ลูก
เอาชิชชู่ก่อน ชิชชู่อยู่นี่ไง
ตาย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 
อ่าตอนนี้วุ่นวายมากตอนนี้วุ่นวายมากรู้สึกวุ่นวายสุดๆ
พระสูคือสิตายนี่แหละนี่แดดหรือกระทะทองแดงคะนี่ แต่งหน้ายังไงไม่ให้ไม่ให้หลุดอยู่ได้จนถึงปีหน้า แม่สวยไหม
สวยจ้า
เดิมๆหรอ
แค่ชุดก็คือปังแล้ว
ปังปีนาศเหรอ
น่าจะไปอยู่กับน้องน้องวัวตะกี้
ปัง
เอ้ย เมื่อกี้ไปมาแล้วมันไม่คุยกับแม่
อ๋อมันเดินหนี
มันมันมันทำหน้าอย่างเงี้ย
ต้องถือร่มสีชมพูนั้น
ใช่ไหมมันวิ่งไม่ต้องถือร่มก็ได้มั้งตอนนี้
ว่ามันเข้ากัน
เดี๋ยวลองลองต้องลองต้องลอง
เออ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 นี่แหละนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวพับผีโอ้พับกางเกงกันพับผีมานะได้ป่ะมาทวงเงินเดี๋ยวนี้
โอ้ปั๊บ
เออโอ๊ย
เจ้านี่มาแล้วจ้า
ยั่วมาก
กดหน้าลงกดหน้าล่มลงนี่เห็นไหมจ๊ะ
ยาย
รองเท้าก็ชมพู
สิคืนยามไหนเงิน
ชมพูทุกอย่าง
เหลือปากนะรอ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 
กระเป๋าน่าจะดีสีชมพู
ว่าจะเอาสีชมพูมาแหละแต่อันนั้นมันเป็นใบเหมือนทรงหมอนไง
อ๋อ
เออแล้วก็ต้องเอาอะไรตัดด้วยไง
แอนออกไปอีกนิดนึง ห้าสี่สามสอง action
ไปเลยเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้ หนูเสาบอ หนูหิวเข่าบอไหนบอกแม่ด้วยหนูหิวเข่าบอ หนูเป็นดาราหนูต้องตอบว่า
หิว
เมื่อนั้นแม่ก็สอนอยู่ว่าถ้าเป็นดาราเขาต้องบอก บอกตรงข้ามหนูหิวข้าวไหมคะ เออ
หิวข้าวไหมพี่
หิวค่ะ
เอาไม่ตอบแบบไม่หิวอ่ะ
เป็นดาราเป็นดาราเป็นดาราหิวไหม
หิว หิวสิ
หิวไหมครับ
ขอบตาดำมากค่ะ
รู้สึกหิวข้าวเหมือนคนอื่นไหม
ไม่ค่ะ อิ่มน้ำกินน้ำเยอะ เอาวันนี้ไม่ไม่ได้ดาราเลยเลยค่ะ ไม่หิวจริงว่ากินน้ำเยอะ
ตากล้อง ถอนหายใจแล้วถอนหายใจอีก อร่อยวะ อือกินยั่ว
น้องได้ข้าวกันหมดแล้วใช่ไหมคะ ได้ข้าวยัง
ๆเหลือฝ้ายอ่ะ
เหลือไฟ
ผู้กำกับ
ถามแล้วนะ
พักกินข้าว
เออพี่
ได้พักแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้จะบ่าย
เอาให้แล้ว
สองบ่ายสามแล้ว
เสร็จแล้วเราจะไปไหนต่อ
อันนี้จะไปถ่ายถ่ายฉากเวทีเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับหมอลำ เข้าตรงไปถ่ายในเมือง ตอนนี้ต้องฝากกินเขาก่อน
แซ่บ
รู้สึก มีกำลังขึ้น
รู้สึกมีกำลังขึ้น ก่อนหน้านี้บ่นหิวข้าว
แล้วหนับไปกับเสีย
ใช่ค่ะ
หิวมาก
หิวมาก กินตั้งบ่ายสอง
จะไม่กินข้าวล่าสุดกี่โมง
ก็ บางบางทีก็บ่ายโมง บ่ายโมงหรือว่าเที่ยงก็แล้วแต่
ไอ้รับบ่ได้
ผู้กำกับเราทำไมอารมณ์ดีจัง
กำลังซ้อมเนื้ออยู่ครับพอดีเรา
อ๋อซ้อมเนื้อ
เผื่อแบบนักแสดงขาดอย่างเงี้ยเราก็เสียบแทน
เราต้องทำทุกหน้าที่
ต้องทำให้ได้ เพราะเราต้องดันตัวเองสุดฤทธิ์
เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ รู้สึกเหนื่อยแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าก็พอไปเรื่อยๆก็ชิลๆค่ะ
วันนี้ก็เหนื่อยนะคะ แต่ก็สนุกมากๆค่ะ ยินดีที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับพี่โบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็แล้วก็
มันซื่น
น้องๆนักแสดงด้วย
ครับ
ใหม่หมดเลยค่ะ ตื่นเต้นค่ะ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดียังไงก็ฝากติดตามผลงานเพลงนี้ด้วยนะคะ
สถานะหมอลำ
ครับเป็นยังไงแน่ครับสำหรับบรรยากาศการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอของเฮาม่วนบ่ครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าทุกคนมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ก็แล้วกัน แล้วก็อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปในอีกบ่โดนนี้นะครับผม จังใดมื้อนี้โบก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกันครับ บ๊ายบาย